ตอนที่สิบสอง ประตูสุดท้าย จงเปิดมัน ถ้าเจ้าอยากรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเจ้าเคยเป็นใคร เสียงของหญิงสาวผู้มีดวงตาเป็นพระจันทร์เสี้ยว ดังขึ้นในความเงียบที่หนักอึ้ง เบื้องหน้าพอช ประตูไม้บานหนึ่งที่เขาไม่เคยสังเกตเห็น มันแฝงตัวอยู่หลังชั้นหนังสือมาหลายปี แต่ตอนนี้มันปรากฏเด่นชัด ราวกับเรียกร้องให้เปิด พอชตัดสินใจเปิดประตู เมื่อมือของเขาสัมผัสลูกบิด ความทรงจำถาโถมเข้ามาเหมือนน้ำท่วม ความจริงในอดีต เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงพี่สาวที่หลับไม่ตื่น แม่ของเขาเอ่ยเบาๆว่า ถ้าเจ้าลืม เจ้าจะไม่ต้องเจ็บปวดอีก มีสถานที่หนึ่งที่จะรับความเจ็บปวดนั้นแทนเจ้าได้ เด็กชายคนนั้นตกลง และในค่ำคืนหนึ่ง เขาถูกนำตัวมายังร้านหนังสือแสงจันทร์ สถานที่ที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อเป็นที่เก็บความทรงจำอันเจ็บปวดของทุกๆคน ข้าจะทำหน้าที่แทนเจ้า เป็นเงา เป็นเจ้าของร้าน เป็นผู้ดูแลเรื่องราวของคนอื่น จนกว่าทุกคนจะจำเรื่องของตัวเองได้ และพร้อมเผชิญกับเรื่องราวทั้งหมดของตนเอง พอชทรุดตัวลงกลางห้องหนังสือ น้ำตาของเขาหยดลงบนหน้าหนังสือเล่มแรกของหญิงสาวคนแรกที่มาเยือน ชื่อของเธอปรากฏขึ้นข้างๆของเขาในฐานะผู้ส่งต่อความจริง ข้าไม่เคยเป็นเจ้าของร้านนี้ ข้าแค่เด็กคนหนึ่งที่อยากลืมความเจ็บปวด และตอนนี้ข้าพร้อมจะจำทุกเรื่องราว หนังสือทั้งร้านส่องแสงสว่างอีกครั้ง เล่มที่เคยไร้ชื่อ เริ่มมีชื่อ หน้าที่เคยว่างเปล่า เริ่มปรากฏเรื่องราว ทุกเล่มเริ่มเปล่งเสียงออกมา เป็นถ้อยคำของผู้เคยลืม และกำลังจะถูกจดจำอีกครั้ง เสียงฝีเท้าดังมาจากหลังร้าน ชายปริศนาคนเดิมเดินเข้ามา ดวงตาเศร้าแต่อบอุ่น เขาถามพอชเบาๆ ตอนนี้เจ้าจำได้หมดทุกอย่างแล้ว ถึงเวลาที่เจ้าต้องตัดสินใจ ว่าจะดูแลร้านหนังสือแสงจันทร์ต่อไป หรือจะปิดร้านนี้ พอชมองไปที่ชายปริศนาแล้วเหม่อมองไปรอบๆร้าน แล้วเอ่ยคำพูด เมื่อพบกับความเจ็บปวดเกินกว่าที่จะแบกรับไว้ในใจได้ คนเราก็มักจะอยากลืม หรือพยายามลบความทรงจำเหล่านั้น แต่แม้จะเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดเกินรับได้แค่ไหน เมื่อเวลาผ่านไป วันหนึ่งมันจะดีขึ้น เราจะเรียนรู้ ปรับตัว เติบโต ไปพร้อมกับความทรงจำเหล่านั้น ที่สำคัญ การที่เราจำคนสำคัญเอาไว้ได้ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ในหัวใจของเรา และนั่นคือสิ่งล้ำค่า พูดจบ พอฉันไปยิ้มให้ชายปริศนา ชายปริศนายิ้มกลับมาพร้อมพยักหน้าเบาๆ ร้านหนังสือแสงจันทร์ยังคงอยู่ แต่ไม่ใช่ในฐานะสถานที่ที่ปกปิดความทรงจำ แต่เป็นที่ที่ทำให้คนกล้าจดจำ และก้าวข้ามความเจ็บปวดไปได้